สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนครับมาดูวิธีผ่านยิมกันนะก็มีน้องถามกันมานะครับว่าเฮ้ย ทำไมยิมบางยิมมันผ่านยากจังเลยมันตีไม่เข้าทำไมโดน damage แล้วตายเลยนะครับก็เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีผ่านกันง่ายๆนะ ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าทำตามเนี่ยก็จะผ่านกันทุกคนแล้วก็ผ่านกันทุกด่านนะฮะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะโอเคสำหรับนะฮะในส่วนของนะครับ ระบบยิมนะครับผม ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับท้าทายยิมนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะฮะ10ทั้งหมด8ยิมนะขออภัย8ยิมนะครับตอนนี้ผมอยู่ยิมที่7นะฮะก็จะครบแล้วนะฮะ อ่ะ ก็ปกติแล้วนะครับเรากดเข้าไปในยิมใช่ไหมครับมันก็จะมีนะฮะในส่วนของลูกยิม4คนนะครับซึ่งลูกยิม4คนเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ แตกต่างกันไปนะครับคนแรกก็จะอ่อนหน่อยคนสุดท้ายก็จะเก่งหน่อยนะครับ แล้วก็สมมุตินะฮะสมมุติเลยนะครับผมนะฮะทำการสู้นะครับยิมอโรมาอยู่นะผมก็เข้าไปในยิมอโรมานะฮะ นี่ครับสังเกตเลยนะครับยิมอโรมานะ ถ้าเป็นคนที่1เนี่ยเขาจะเขียนแนะนำไว้นะครับสังเกตให้ดีนะฮะ เขาจะมีคำว่าแนะนำนะครับ เขาบอกว่าให้เราทำการอัปเกรดนะครับ ยิมนะครับ ลูมิอัสนะครับผมยิมนี้ให้ถึงขั้น25นะคนที่2เนี่ยอัพถึง35นะครับคนที่3อัพถึง45คนสุดท้ายเนี่ยอัพถึง55นะครับถามว่าอัพยังไงนะฮะให้เรากดเข้ามาตรง skill ยิมนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ skill ยิมนี้นะครับที่เขาแนะนำให้อัพมานะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะผ่านยิมเมื่อตะเกียให้ได้แบบว่า 100% แบบง่ายๆเลยนะ คุณจะต้องอัพให้เลเวลสูงสุดคือ55นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เขาบอกมาเลยชัดเจนมากๆนะครับ ก็คือคุณอัพ25เนี่ยคุณจะผ่านคนที่1ได้แบบชิวๆเลยนะฮะถ้าคุณอัพถึง35คุณจะผ่านคนที่2แบบชิวๆนะครับ คนที่3 45คุณจะผ่านอย่างง่ายๆนะครับส่วนคนที่4เนี่ยผมลองดูนะถ้าเกิดว่าผมอัพไม่ถึง55เนี่ยจะผ่านไหมก็ปรากฏว่าผมผ่านเพราะว่าผมมีมิวทูเกราะเป็นตัวแบกนะฮะซึ่งผมอัพได้ถึงขั้น50นะครับอยากให้ดูนะเนี่ยผมอัพถึงขั้น50นะครับก็สามารถผ่านได้นะฮะ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับ ระบบเกมเนี่ยให้เราอัพนะครับสมมุติให้อัพเลเวล10เราอัพแค่เลเวล5เราก็จะผ่านได้แต่ว่าจะยากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเราอัพไม่ถึงเลยจะยากมากๆหรือถ้าไม่อัพเลยคือโอกาสผ่านไม่มีเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพตามที่นะครับเขาบอกนะครับ มันก็จะผ่านกันอย่างได้ง่ายนะครับเห็นไหมฮะ ยกตัวอย่างอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นยิมร้อยแบบนะครับ ผมกดเข้าไปนะฮะสังเกตได้เลยนะครับว่ายิมร้อยแบบเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลยสักด่านเดียวนะฮะซึ่งนะครับยิมร้อยแบบเนี่ยอัพที่ด่านไหนนะครับกดไปที่ skill ยิมครับเขาจะให้เราอัพ skill ยิมอโรมานะครับให้ได้นะครับขั้นต่ำเลเวล30นะซึ่งผมอัพไปแล้วเลเวล33ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอผมอัพเลเวล33ใช่ไหม ในส่วนของยิมคนที่1เนี่ยมันก็จะปลดล็อกเป็นสีเขียวนะครับเราก็จะกดเข้าไปสู้ได้อย่างง่ายดายนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะกดเข้าไปนะครับ แล้วผมจะเข้าไปตีเลยนะฮะ เดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันผ่านง่ายหรือยากนะ ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้อัพตีไม่เข้าเลยนะบอกแค่นี้นะครับตีเนี่ยแทบจะไม่กระดิกเลยเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะครับ ตียุนเกเลอร์ก่อนแล้วกัน เนี่ยผ่านสบายๆตอนที่ผมเล่นนะผมยังไม่ได้อัพยิมอโรมานะผมตีไม่เข้าแม้แต่นิดเดียวนะไม่สะกิดเลยนะครับเนี่ยตีเข้าสบายมากนะครับเนี่ยตายสบายๆเนี่ยได้4ดาวโคตรง่ายนะฮะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะครับเรามาดูความแตกต่างกันนะ ผมก็จะได้ ส่วนของทองของเพชรมาพวกนี้นะ เรามาดูยิมที่2นะครับ นี่ครับถ้าเกิดเราไม่อัพถึง40ได้ไหมนะฮะ ถามว่าได้นะครับแต่มันจะผ่านอย่างยากลำบากนะเพราะว่าผมอัพไปถึง33เองนะครับ แต่ผมจะไม่อัพต่อนะผมจะลองดูว่าถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ยความยากลำบากในการเล่นเนี่ยมันจะยากไหมนะครับ ลองกดดูนะยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ ดูซิว่ามันจะตีได้ไหมผมคิดว่าตีได้แหละแต่อาจจะตีได้แค่1ใน3เท่านั้นนะ ลองดูนะครับ อันนี้อธิบายกันอย่างช้าๆนะทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับมันไม่ได้ยากเลยนะระบบนี้ เนี่ยโอเคยังพอตีได้อยู่นะครับเพราะว่าอัพ33มันใกล้เคียง40นะครับยังพอตีเข้าบ้างนะครับ แต่จะได้4ดาวหรือเปล่าไม่การันตีนะครับเพราะว่า damage ไม่ถึงแล้วเห็นไหม damage เริ่มไม่ค่อยถึงแล้ว ยังดีมีมือทูเกราะนะครับ โอเคได้อยู่นะพบถึงโอเคครับตอนนี้เหลือโซนาตัวเดียวเท่านั้น ผมคิดว่าผมมีโอกาสได้4ดาวนะ โอเค โอเคด่านนี้ก็จบได้4ดาวนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละผมอัพถึง33นะตัวเกมต้องการแค่40นะครับก็ยังถือว่าใกล้เคียง ยังพอนะครับ แถไปได้นะ ต่อมาเรามาดูความยากลำบากของด่านที่3กันนะครับเขาต้องการถึงเลเวล55นะแต่เรามีแค่33นะ ผมคิดว่าผมคงจะจอดแค่ด่านนี้แหละนะครับเราต้องไปอัพต่อนะ แต่ผมจะเข้ามาสู้ให้ดูแล้วกันนะครับว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองตีเลยแล้วกันดูนะ เนี่ยแทบจะไม่เข้าแล้วนะครับเข้าแค่1ใน3เท่านั้นนะ ดูดิ เนี่ยอัดไม่เข้าแล้วครับอัดทีละร้อยอ่ะหลักร้อยเท่านั้นเองอ่ะ ดูดิขนาดใช้ ultimate ของเนี่ยพอโดนตบทีเดียวตายเลยเห็นไหม นี่ครับความแตกต่างมันต่างกันนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะฮะเนี่ยได้แค่นี้จริงๆนะฮะ เนี่ยขนาดมิวทูเนี่ยตายเห็นไหมฮะ นี่ครับอย่างที่ผมบอกจริงๆนะก็คือ ระบบมันต้องการถึงเลเวล55แต่ว่าเราได้แค่33นะมันก็ไม่มีทางผ่านหรอกนะฮะ นี่ครับหลายคนก็ประสบพบเจอปัญหาประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับคุณควรจะไปอัพนะครับให้ได้เลเวลที่มันต้องการนะแล้วคุณจะผ่านได้อย่างง่ายดายนะครับผมอ่ะโอเคก็ฝากไปประมาณนี้นะสำหรับวิธีการผ่านท้าทายยิมแบบง่ายๆนะอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ